คุ้มครอง ใครว่ากาคนนี้โซลกะ ต้องฮิวให้คนฮิวหมูมึงก็กดมึงคนไหนเลือดแดงๆมึงก็กดให้ไปเลย
ไม่มีแดงอ่ะมีแต่เลือดเขียวพี่ปาน
อะไรวะ
ขอโทษเลือดเขียวๆมึงก็ฮิวไปเลย อะไรก่อนเลือดเขียว
ไม่ต้องสกิลตอนนี้เลยนะ
เลือดเขียวฮิวไปก็เท่านั้น
โอเคโอเคแคสนะครับแคสแล้วนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเลโฮ
อะไรเร็ว
ผมออกของแท้งนะ
อ้าวแล้วผมล่ะ
ออกมาผิด
ออกของช่วยตัวเอง
อ่า
เอาของแฟบเลยครับ
ช่วยตัวเอง
ออกของช่วยตัวเอง
ไม่เคยเล่นน่ะ แต่ไม่เป็นไรผมเคยเห็นไอตอเล่นแล้ว Powerball นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ MCG นะฮะ
เฮ้ยออกของช่วยตัวเองมาแล้วเฮ้ยนั่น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 
โอ้
เพชร
เดินกลับเดินกลับเดินกลับ
อย่าเกิน
โอ้ก็เหมือนอาบาดอนนะครับตีหลังไม่เจ็บ
ตัวนิ่มเราคลองออกมาเลย
ดูฝั่งเรายังฝั่งเราเทพ
แปะ
ตัวนิ่มดาวคะนองหมด
ตัวนิ่มดาวคะนองครับตัวนิ่มดาวคะนองเครดิตคือ FMO ตีไม่เข้าหรอก
อยู่เรื่อย
ทีมเขาอ่ะ
หัวชนแม่งวันนี้ละ
จอนนี่อย่าเถื่อนเกินสิ
ชุมชนคนเถื่อนครับแถวนี้
มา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 
ไปมา เดี๋ยวผมชนให้อีกรอบนึงนะเนี่ยที่ชนะเนี่ยเอาให้ตายเลย ถอยเรื่อยๆถอยเรื่อยๆโอ้ยเร็ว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 เอาหมดนั่นแหละหมดนั่นแหละ โซลกะ
อากาศได้
ใครเล่นอ่ะใคร
แต่แอคผิดจังวะ
นี่เอาไปเอาไปเราเล่นครับ
เอากอดสะท้อนเลยมา
อ๋ออยู่
ผมครับ
มันมีอะไรตกลงไป ไม่ตกลงไปแล้ว
ให้มันออกจากป้อมมั่งตา
โอเคโอเค เดี๋ยวมันก็เข้ามาในนี้ หุยโยชนชนชน
วัน
เกือบตายอ่ะ
สินเฉาเนี่ย เอาฮิวก่อนเอาฮิวไปก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ตาย ไม่มีมานาดิ
เฮ้ยทำไมไม่ฟื้นมานาให้เพื่อนล่ะไม่มีมานา เพื่อนก็บอกนะต้น เฮ้ยระวังครับ
เด้งอยู่หน่อยเดียว
เฮ้ยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ตายไปจิตนาจิตนาตายแล้วไง
เอาโดนอีกแล้ว เอาเลย
พี่จัน
รีบเก็บฮิวด้านล่างดิ
เรียน ดูไหนนะที่บอกว่า
นี่เอาไป
ยังตี คิวอะไรหรอคิว
มีสินเฉาเปิดทีมเขา แล้วแหละก็อาจจะระแวงหน่อย ชาร์จตีในป่าดีกว่า บัม
คิวเหรอ
อะไร
ว่าแล้วเขาไม่ดู
นี่เจมไปเก็บฮิวไป
ใจเย็นจอนนี่
หมุนกลับก็ได้อะ
จะดูคลิปก่อนก็ต้องไปดูที่
ขอฮิวขอฮิว
ให้เขาออกจากป้อมบ้างเถอะสงสาร
แหม่
เลี้ยวชน กลับ แบะ
ฮิวยังคูลดาวเลยโห
ตีป้อมเลยครับ
ใจเย็นใจเย็นครับ
ตาย
เอาโอ้โห
เอ้า โดนพิษ ใช่เปล่าวะพิษเปล่าวะ
พิษ
ด้วย
ช่วยไม่ทัน ฮิวยังคูลดาวเนี่ย
ได้ เอาขอที่จานมา
อ่า
ต้นไอ้ต้นมึงเล่นตัวอินนั่น
ไม่เป็นไรเว้ยอิงก็แทงได้
ระวังด้านหลังเพชร
อุ้ย
ไม่ทันฮะ
นู่นไอ้เพชรนู่นแทงยิง
ต้นไปเก็บฮิวไป
เก็บทำไมอ่ะ
เออเก็บไปตา
ตามนะ
ตามนี้
ขว้างไม่โดนครับไม่ถึงระยะขว้างผมใกล้มาก คว้างแอดไปก่อนแล้วกัน
เอากลับก่อนกลับ
ป้อมยิงกลางหัวนะ
คงไม่ตายเฉา
เกลี้ยง
โอ้ triple kill
เฉาไม่ตายว่ะ
เออเลือดแค่นั้นมันก็ไม่รอดหรอก
ไม่ถอน
เพชรถอยดีกว่า
อย่างน้อยก็ตายทั้งตัวละ
คุยกับใคร ไอ้เพชรอยากรู้ที่ไหน
ไอ้ทวิตอะไม่ค่อยอึด
คุยกับมัน
ปอบหรอก
ก็คุยกับมันอยู่นี่ รู้แล้วกัน ก็รู้แล้วกัน
รู้ได้ไง
ไอ้เพชรบอก
ตอนไหน
อี
บอกว่า
กูไม่ชอบ
ทวิตหายตัวได้นะครับ
ถอยมาถอยมาถอยมาพอแล้วพอแล้ว
แบง
พี่แบงค์กันติพี่แบงค์อมตะ
ผมไม่ทันมั่วอยู่
ปลาขุดเร็ว
เลยก็ได้
ตรงนี้เขาบอกว่าคืออะไรที่มันหลัง เดี๋ยวที่เขาสร้าง อะไรที่เขาสร้างของแน่น่ะ เสียแน่น่ะ
เอาไปน้ำหายแล้ว
เอา
ไม่ไหน
โอ้ยโดนหนักเลย
อุ้ยจะตาย
ไม่ต้องไม่เป็นไร
เฮ้ยยังรอด
โดนตุยหลังอ่ะ
อ่ะ
เอ้ย
โอ้อาชีเถื่อน
แอดยืนเฉยๆนะเมื่อกี้
แอดชิวอ่ะแอดชิวอ่ะ
ถ้าจะเอาตัวหลังก่อนเนาะ
ของอัดเวทเหมือนเดิมดีกว่า
เนี่ยจะมาตีที่ทำที่ตัวเอง นี่เนี่ยเอาปากพูดถ้าขยาย เอานี่นะ เดี๋ยว ขยายรั้ว นี่เนี่ย ว่าด้านหน้า จะเอาแค่เดียวไหม ตอนนั้นก็ดีแล้วจะบอกว่า จะ
เอือตายกับพิษอีกแล้วอะไรวะ
ไม่กลัวแล้ว
ผ่านตัวยิงพิษที่เป้ง
ในคำที่ไปตีได้ประมาณนั้นนะ แบบไม่ต้องกดโดดหรือทั้งเซตอะ ใส่ หรือจะเอาเรื่องนี้แล้วเนี่ยเอา
โอ้ยขอบคุณครับ
เอาเป็นส่วนนี้ ส่วนตัวส่วนหัวแล้วก็
แอด
แบงค์ถอยแบงค์
ลองแอดนะ แรงตายอะ
ครับผม
เฮ้ยรีบไหลป้อมเลยรีบไหลป้อมกันก่อน
ตามเก็บฮิวก็ได้เก็บฝั่ง
มากูกินคลิป
โอ้ด้านหลัง
ฮิวฝั่งมันนั้น
อ๋อ
ช่วยได้หมดหรอก เพราะตอนนี้เด็กช่วยตัวเอง แล้วก็
ต้นเหลือคีบไว้มั่ง
<laughs> เอาฮิวไปด่ะเก็บฮิวไปด่ะ
เก็บฮิวไปเก็บฮิวไป
ฮิวไม่เน่า
อยู่ใน เดินกลับ อย่างเดินกลับอย่างชาญฉลาด โอ้โหพาหัวหลุดเลย
ตัวละกากับ ไอ้นี่นูนูอยู่ทีมเดียวไม่ค่อยได้
เอาป้อมก่อนนะ
เดี๋ยวกูโดนตีอยู่
ไม่ตายง่าย
โอเค ตายป้อมไปแล้ว
แต่ด้านหน้า
แอบป่าให้ใครไม่รู้
เขาไม่กลัวยังไงก็ไม่กลัวมืดอยู่แล้ว เด็กเขาขับรถกัน
ต้นมีถ้ามีมานาพอที่จะฮิวให้ไปช่วยฮิวให้หน่อยนะ เฮ้ย
ฮิว
เอาเร็ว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  เสร็จละ200มาฮิว
เฮ้ยให้พี่ปาล์มคีปหน่อยไม่คีป
ปาไม่กินคีบอ่ะ
กินไม่ได้ดีเลยอยู่
โอเคเดี๋ยวทิทนากะ ล้ำเขตมาอีกนิดนึงมันตาย
เดี๋ยวรออีก15 วิเดี๋ยวไอ้นั้น
โอเครอ
ฮิวช้า
กดอารมณ์ยัง
ตายแล้วพี่ ตายไหม
ไม่เป็นไรฮะ ซินเฉาคิดว่าซินเฉา
อุ่นนั่นคิด
เอาแค่คันเดียว
อู้ถึงเสา
พิษแม่งเถื่อนจริง
คือว่า อืมอ๋อ
เฮ้ยตายกันหมดเลยที่เขาได้เอสกับออนเนอร์
อืม
เขาได้เอ็ดเกมก็ไม่จบหรอกพี่ปาล์ม เขาไม่ได้เอ็ดหรอก เขาไปเกิดแล้ว
<coughs> เขาไม่มีวันได้แตะป้อมหรอก
ยังไม่ควร
ป้อมแตกอะ
แต่ให้ป้อมแตกก็เอือแตกแล้ว
เพชรไหวเลยเพชร
เฮ้ย
อ่ะยิงกันให้เข้าครับ
ยิงกุยเข้านะ
เอา อะไรอะไรสะท้อนก่อนสะท้อนก่อนสะท้อน
ไม่ตายง่ายเว้ย
เอาได้จริงก็ตีต่อเด้ตีต่อเด้ตีต่อเด้ตีต่อ
ได้ไปสองศพ
เหี้ยแม่ง
ได้ไปสองศพว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ตีก่อนเด้เอาเด้เอาเด้พูดจริงเดี๋ยวออกมาดีกว่ากดสะท้อน
เดือน
ขายโดนรันเบด
ตุลกะออกเกาะมั่งดีกว่า
โดนเอาก่อนเหมือนกันเลย
เฮ้ยถามเพชรดูเถื่อนนะเว้ยตุลกะออก
เถื่อนนะเฮ้ยเลือด8,000นะ
เกือบทำลายสถิติเลือดมากสุดในเกมนี้ได้เนี่ย
อ่าฮะ
เจะมาสู่ในเกมเท่าไหร่
ไม่รู้ดิ 8,400 8,500เปล่าไม่รู้
ถ้าออกวอร์มนะก็เลือด
ไม่รู้เหมือนกันตุลกะเลือด 8,000 เหวอวิ่งไปอัดป้อมเล่นเลย
ดีเปล่าวอร์มเปล่าออกวอร์ม เท่าไหร่
เลือดพันกว่าเองแต่เกาะ200-300ละ
แค่นั้นก็ยังไม่ถึง
ใครบอกว่า
นะตอนนั้นก็ 5,000 6,000 แล้ว มันจะมีอันนี้เพิ่มเลือดอยู่ เขาเรียกเกียร์อะไรไม่รู้แล้วก็ต้องเล่นสาย เทพๆด้วย น้อยไม่เกียร์
เอาตีดิตีดิ
เอาแตกไปแล้ว
สะท้อนเนี่ย damage เน้นๆเลยของไม่ถึงจริงเนี่ยมีตาย
พังไหมว่าป้อมไม่พังเนาะ
เอ้ย มาเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี
เอายิงเข้าไป เข้าไป
ไม่เมื่อกี้ใช้ skill 3ให้เอาเร็วเร็ว
เฮ้ยตามมันจะตาม
เย้
ได้แล้ว
เพชรไหนว่าเกาะสะท้อนอยู่ไหน
พี่เป็นเกาะหนาแบบ ไม่ได้ดูดเลือด
เอาไปน้ำสีชมพู แดงๆชมพูอ่ะ
โซลกะไล่เคียน
ต้องปล่อยให้โซลกะต้องเดียวดายแล้วครับ
ประมาณบอกว่า เลือดเยอะสุดในเกม8,000 8,400 8,500อ่ะต้นเก็บไปเลยต้นเก็บไปเลย
อ้าวล่อคีบอ่ะ
เออว่าจะไปล่อโอ้ไม่ต้องไม่ได้แรกแล้ว
ออกเกาะคูดาวออร่าให้ดีกว่า
ตายตายตายอี จนได้
เตรียมไปเลยใส่
จนได้เบย
เป็นไฟยันตีแม่งโคตรแรงอ่ะ
ไม่ต้องออกของบวก damage แต่ damage ก็เกือบ200แล้ว
ไม่รู้โซลกาเวท200กว่าแล้ว
ดีเลยโคตรเร็ว
เอือ
ไม่ให้หนีไปไหนละ
ตามบ้านเป็นไงบ้างครับ
โอ้
เดินก็ช้าอยู่แล้วมันยังมาสโลว์อีก
เกือบแล้วเว้ย
ไม่เห็นใจคนอื่น
หัวหัว
เพชรกลับมาเพชร
เฮ้ยเพชรไอหมาต่อแค่ตีอัดป้อมเลย
ก็ใช้ไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ยเจ็บ
ได้ก่อทอนแล้ว เพชรเดี๋ยวตีให้
เดี๋ยวค่อยแป๊บนึงครับ นี่พี่ออกเกาะท้อเลยเหรอ เอายังไม่ออก โอ้โห ชิ
อยู่ไม่ทัน
กลับครับกลับ พี่ปากันตีเลย
หนีจากอาชีพนี่ไม่ใช่เรื่องอะไรเลย
อันตีไม่ได้ว่ะเฮ้ย
โดนตัน
ดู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 เฮ้ย ยี่อะไรหันไปซัด มันยิ่งช้าดิ
มันก็ช้ามันช้านาน เส้น
ไม่เข้าใจใช่ไหมเนี่ย
น้ำ
อัดกับมันเลย หนีกับอาชีพนี่นานจะได้
เกาะ400แล้วเว้ย ว้า โอ
เถื่อนมาเพชรเถื่อน้เถื่อน
ตีเข้าไว้ถามจริงตีเข้าไว้ โอ้
ตัวสโล
โอ้ เถื่อนเถื่อนเถื่อนโอ้ ไม่ให้หนีไปไหนแล้ว เออ โอ้หมุนอีกแล้ว นี่แรงแล้วเหรอเนี่ย นี่ป้อมยิงแรงแล้วเหรอ
ไม่ ตีเลยอันตีใส่โดน มันจะจิบคุณ นี่ไง
สาม
ที่มีสามอย่าง
เดี๋ยวก่อนดูคนป้อมไปก่อนอุ้ย
ได้
ไอ้ความยังอยู่อะไรมึง
โอ้เถื่อนเถื่อนเถื่อนไม่เถื่อนละ
เฮ้ยรีบตีป้อมเฮ้ยรีบตีป้อมเลย
โอ้ย
รีบหลอยป้อมเร็ว
เป็นอันตีอันตี
เออไม่รอด
ไอ้เพชรตีป้อมเลย
เอามันให้อาชีพตีให้เราให้เข้าก็พอ
เกือบตายไป
เย้
เย้
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เหรอ
อ่าฮะ